โอ้ โอ้โห ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ท่านกำลังรับชม Y ทู เค วิบากบ้านๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปนะครับบุกตะลุย โหดมันห้านะครับ
Wow.
เพื่อสำรวจเส้นทางเอนดูโรนะครับสายใหม่นะครับเนาะ กับเส้นทางเส้นนี้ยังไม่ได้
Okay.
เรายังไม่ได้ทำการบุกตะลุยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมความ สนุกมันฮากันนะครับผมในคลิปได้เลยครับผมไป Let's go ครับผม ไปครับ โอ้ช่างอเนกเสียวสุด ช่างอเนกกับเจ้าเสียวสุดคู่ใจของเขานะ นี่ เป็นการจูนสูตรสูตรของทางช่างนะครับ ก็จะมีการปลดซี่ลวดออกสองซี่นะฮะ เพื่อวิ่งสายเอนดูโรนะครับผม
What? What the fuck?
<laughs> เป็นการปล่อยปล่อยลมยางนะเพื่อรับ รับความ soft นะครับลดแรงกระแทกด้วยนะฮะ โอ้สุดยอดครับผม Honda Dash นะครับผมสำหรับใครที่พลาดการ จัดทรงนะครับปั้น Honda Dash คันนี้นะครับ Honda Dash นะครับ ก็ย้อนกลับไปชมได้นะครับบนแถบสีขาวที่วิ่งขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาดูครับผมไป ไปต่อครับผม โอ้โห สุดจริงครับป้อ Let's go แล้วก็มีน้องเมฆด้วยนะอากิล่านะครับผม โอ้โห ตอนนี้ผมก็มากับเจ้าพยัคฆ์ขาวเช่นเดิมนะคู่ใจ Y ทู เค นะครับผม Honda Sonic คันนี้นะครับ โอ้โห ดูเส้นทางนะครับ เส้นทางสายใหม่นะครับเอนดูโรนะครับผม โอ้โห เส้นทางเอนดูโรวันนี้นะครับ สำรวจเส้นทางใหม่สายเอนดูโรนะครับผมกับทีมงาน Y ทู เค วิบากบ้านนะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ อ้อย โอ้โห โอ้โห เส้นทางสายฝุ่น โอ้โหสุดจริงครับผม เลื้อยเป็นงูเลยนะฮะ ขี้ฝุ่นนี่ก็ดอกกระเดียครับนะครับขี้ฝุ่นเนี่ย โอ้ โห วาย ทู เค บ่าวบ้านๆอยู่แล้วนะฮะ โอ้ฝูซิ่งกำลังตามมานะครับผม โอเคไปกันต่อครับผม สำหรับเจ้าพยัคฆ์ขาวคู่ใจผมนะครับก็เป็น Honda Sonic นะครับจัดทรง วิบากทรงมอเตอร์คอร์สนะครับผมใส่เปลือก ที ที อาร์ หนึ่งศูนย์ นะสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดพลาดคลิปนะครับสำหรับการปั้นนะครับก็กลับไปชมได้นะครับ งบบ้านๆนะครับจัดเต็มนะครับทำเองนะครับผมสวยงามนะ ก็ไปดูได้นะครับบนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานี้นะครับผมโอเคมือดำหน่อยนะครับสายเอนดูโรครับผมไปไปต่อครับ let's go โอ้ โอ้โห โอ้โห อากิระยัง อากิระยังนะฮะ อากิระยัง โอ้ช่างเมฆ อากิระยังโอ้สบายดีนะครับปลอดภัยปะ ลุยน้ำอีกแล้วนะครับ
No, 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 no.
何？お前はもう死んでいる。
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ เราก็มาทำการสำรวจสายทางสายป่านะครับ เอ็นดูโร่ นะครับ สายทางใหม่นะครับผม ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
I gotta say goodbye.